พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สวัตถิยัง วิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตนะโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตตยา อเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตตายะ สุสามารัฏฐายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิภุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวะพังจิตตังสมาธิยติ มุขาวโนวิปัสสีทติอสามุโหกาลังกาโรติอุตาริงอปติวิชันโตธัมมาโลกุปโคโหติ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตตยาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตตายะ สุสามารัฏฐายะ เออิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิโอโนโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตาเมหิปัจจหากาเลหิโอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหากาเลหิโอ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพ พายทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายสัตตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายสัตตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายสัตตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายสัตตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายสัตตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายสัตตาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิยายาทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายปุคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวปริยาปนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปุรัตถิมายาทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะอุตรายาทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะทักขินายาทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปุรัตถิมายานุทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะอุตรายานุทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะทักขินายานุทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะเห็นทิมายาทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะอุปริมายาทิสายะอิทิโยเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะ ปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังวะปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห็นทิมายาทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายวินิปริกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวเชตวะอาปี ละนายะอุปคาตังวเชตวะอนุปาคาเตนะสันตาปังวเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุ มาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติเมหิอัฏฐหากาหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมัง เจตายติติเจโตสัพพพยาปาทาปริยุทธาเนหิมุจ จะตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา เทวตา อุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมมตังปุญญาสัมมตังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิริยาทานังรัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจายังมรังหันตานันจะเตชนะรักขันพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันจะเตชนะรักขันพานามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจนันกะยังพลังหันตานันจะเตชนะรักขันพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะรักขันพานามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแด่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ